อะระหังสัมมาสัมพุทโธ ภะคะวา พุทธัง ภะคะวันตัง อะภิวาเทมิ สวากขาโต ภะคะวะตา ธัมโม ธัมมัง นะมัสสามิ สุปะฏิปันโน ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ สังฆัง นะมามิ
หันทะทานิ
มะยัง ภันเต อาสายะ พาหุ
Yathāni tumhe karaṃ aññātha.
สาธุ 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 สาธุเด้อ ข้าพเจ้า พร้อมด้วยทุกผู้ทุกคนมาทำบุญมื้อนี้วันนี้ ขอให้พบแต่ความดี ไม่มีความทุกข์ นิพพานะปัจจโย โหตุ สาธุ